สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็พา มาเลาะเก็บมะเขือครับ เลาะเก็บมะเขืออยู่ป่าบักม่วง ปลูกไป ลองบักม่วงนะครับเนี่ย พอมีได้กินบ่เนาะนี่เด้มีอยู่นี่ นะครับ มะเขือหน่วยอ่อนๆกำลังงามๆนะครับ นี่ โอ้มันน้อยโพดหรอวะ เก็บมะเขือครับพี่น้อง หามะเขือไป ซุปเด้อ โอ้นี่พอได้กินอยู่นี่ ครับ ไปซุปไปป่น เอ้า เจ้าของเพิ่นบ่ล่ะ <coughs> กำลังเปลี่ยนครับเนี่ยหน่วยท่านได้ใหญ่ หาเอาลูกใหญ่ๆก่อน โอ้ทางนี้มีคนเว้ย บ่มานดอกมาทางพี่ พักเบรกครับกินข้าวเช้า อ๋อพี่โอ้หลงหล่อง เก็บบักเขืออยู่ป่าบักม่วง <coughs> โอ้ย โอ้พี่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 หน่วยใหญ่อยู่ พี่น้อง นี่ หนึ่งแต้ม สองแต้ม ถุงก็ว่าได้เอามา ใส่เป๋าส่งแล้ว โอ้โห อืม งามๆครับ ก็ได้ป่นได้ผัด มีอีกไหม นี่ดิ หาแต่หน่วยใหญ่ๆครับพอดี หน่วยหน่อยก็ไปให้มันใหญ่ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้กินบ่ทันแล้วนะ กินกับลาบกับป่นก็แซ่บครับ เอาพอแล้วครับพี่น้อง เต็มเป๋าแล้ว นะครับ ส่ำนี้แหละครับ